จังซอปัดถิ่นมาหากินในเมืองหลวง ยังฮักแหนหวงเสียงซอเสียงจอย เปรียบเหมือนดังจักจั่นตัวน้อย
แม่ครูจำปาแสนพรหม เริ่มต้นจากความใฝ่ฝันในวัยเด็ก ที่ต้องการหาทุนทรัพย์ในการเรียนเช่นเดียวกับคนอื่นๆ เมื่อได้เห็นการแสดงขับซอในงานวัดงานบุญต่างๆ จึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจในการเป็นศิลปินขับซอ เมื่อแม่ครูจำปาแสนพรหมได้ย้ายมากรุงเทพมหานคร ได้เกิดแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ จากการเห็นพ่อครูคำผายนุปิง ศิลปินแห่งชาติ ได้เป็นตัวแทนศิลปินขับซอล้านนา เนื่องในงานเฉลิมฉลองการครองราชสมบัติครบปีที่ 50 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 จึงได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับศิลปินแห่งชาติ พ่อครูคำผาย นอกจากการแสดงขับซอสดแล้ว แม่ครูจำปายังได้เผยแพร่ศิลปะการแสดงขับซอผ่านผลงานร่วมสมัยมากมาย รวมถึงการเป็นนักแสดงในศิลปะการแสดงแขนงอื่นๆ เช่น ร่วมแสดงในภาพยนตร์ไทยแนวสยองขวัญที่สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริง ธี่หยด รับบทยายช่วย แม่ครูจำปาแสนพรหมได้สละเวลาในการทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมในด้านต่างๆ อาทิ ก่อตั้งโรงเรียนสืบสานศิลปวัฒนธรรมล้านนา กรุงเทพมหานคร แต่การที่ศิลปะและวัฒนธรรมล้านนาจะมีพื้นที่ในการแสดงจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมจากนโยบายของรัฐและภาคเอกชน โดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐ อย่างกรมการศาสนา กรมส่งเสริมวัฒนธรรม สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม สำนักงานเขตพระโขนงกรุงเทพมหานคร สมาคมชาวเหนือแห่งประเทศไทย ตลอดจนสถาบันการศึกษาต่างๆ องค์กรอิสระ และภาคเอกชน รางวัลและเกียรติคุณที่ได้รับ แม่ครูจำปาแสนพรหมได้รับรางวัลพระราชทาน รางวัลเสาเสมาธรรมจักร รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ศาลาพระราชศรัทธา วัดปทุมวนาราม เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร รางวัลเกียรติยศ Global Peace and Humanitarian Award 2023 ในงานสันติภาพโลก 2566 จัดโดย UNPKFC รางวัลต้นธรรม สาขาผู้ทำคุณประโยชน์ อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม
ภาคภูมิใจนะว่า เฮาบ่ได้แก่กะโหลกกะลานี่อู้ความจริงเนาะ คือคนเฮาแก่แล้วถ้าบ่ได้เยียะหยัง แม่คิดว่าคนอย่างแม่นี่ คงมีความหมายต๋ายให้ดีกว่า นี่อู้ออกจากใจ๋เนาะ เพราะจะอั้นเฮาเฒ่าแล้ว เพราะแม่ก็ภาคภูมิใจ๋ตี้ได้เป๋นคนตี้มีก้าในจีวิตอยู่เจ้า